ความพยายามจะคาบไม้ลงมาด้วย เอา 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 ส่งใหม่ ส่งต่อใหม่ ระวัง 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 ไปแล้วครับ เขาได้ไม้ เขาแย่งกันครับ เขาแย่งกันครับ <laughs> เขาแย่งไม้กันครับ เขาแย่งไม้กัน เอา สุมหัวกันแย่งไม้ เอา <laughs> นี่ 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 ระวังโม่ ระวัง
ของจี้นี่ ไอ้แผน ของจี้นี่ ของจี้นี่นะ ของจี้
<laughs> ของอ้าย อ้ายก็สิเอา อ้ายก็สิย้ายคือกัน
ของจี้เลยอะ จี้คาบมาเมื่อกี้นี่ ข้าจี้กำลังคันแข้วนี่นะ จักไงบ่แห้งอะ ยังคันแข้วอยู่ จี้ 3 ขวบเลยยังคันแข้วอยู่ แข้วกะป่งหมดแล้ว
ของอ้ายเด้อนี่
ของจี้ จี้สิคาบแล่นเนี่ยบัดนี้ ไปตัว เอานอนตัวบัดนี้ น่ะ ของจี้เนาะ เอาเข้าไป
มักคัก เอา มักคักมักแน่ เอา พี่แผน ของอ้ายเด้อนี่ อ้ายสิญาดแล้ว
ของจี้นี่ จี้นอนอยู่นี่นะ มันยากนะ ไอ้แผนอยากไปหาอันใหม่เลย
อ้ายอยากได้ของจี้นี่นะ ของจี้มันเป็นตาแซ่บเลยล่ะ มันเป็นตากัดอะ
จี้หากว่าจิมาได้ไอ้นี่ จี้กว่าจิคาบมาแล่นมาแล่นมาแล่นมาลงมานี่ เกือบจิตก ตกภูเขาดิน กลิ้งคุลูคุลูขึ้น คือลูกขนุนนี่เด้บัดนี้ อย่า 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 เออ อย่า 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 ของจี้นี่ ของจี้นี่ จี้สวบเลยนี่ นั่น นั่น เอ้า เหี่ยแล้วบัดนี้ เอ้า
อ้ายสิเอามา
เอ้า น่ะของจี้มาอย่างนี้ จี้เป็นคนหามาได้ไอ้แผน ไอ้แผนอะ ไปหาอันใหม่เลย ไอ้แผนไปหาอันใหม่เลย
เอา เดี๋ยวจะเก็บทิ้งแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บทิ้งละ เดี๋ยวจะเก็บทิ้งละ พี่ๆ ที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อย ก็อย่าลืมพวกเรานะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย